ฮัลโหล สวัสดีครับ แม่ขอบคุณพี่โจ๊กนะพี่โจ๊กซุ้มเมืองเพชร บอกเสียงไม่มี นะ ขอเสียงด้วย
ฝาโปรงด้วยนะ
<laughs> ได้ยินหรือยังครับได้ยินหรือยังมาหรือยัง อ๋อได้ยินแล้วขอบคุณปูปี้ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่โจ๊กสำหรับ sound check ด้วยนะฮะ ขอบคุณพี่ นิรันดร์นะฮะ นิรันดร์รัตน์ อ่านผิดขออภัยนะภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเดิมอ่ะมาครับเดี๋ยวผมมาไล่ดูเลยว่า ลำนี้มี อะไรบ้างนะครับ ก็คันนี้ก็จะ เป็นตัว ไฟ ตัว เสื้อกระจกวาเลนตินะครับ ไฟหน้านะคันนี้เป็น ข้างหน้าเดี๋ยวพามาดูข้างหลังก่อน เป็นข้างหลังก็จะเป็นตัวไฟท้ายวาเลนตินะฮะ นี่ ไฟท้ายวาเลนติจะเป็นตัวนี้จะเรียกเป็น Type 1นะจะเป็นตัว วาเลนติเลเวล Type 1ใช่ครับไฟหน้าสุดซอยเลย แล้วก็จะเป็น โลโก้นกนะครับ หล่อ กันรอยท้ายเลด ไฟสองป้ายไม่ได้เปลี่ยนนะบัง ไฟสองป้ายไม่ได้เปลี่ยนนะบอย หรือว่าไม่ได้คุยไว้
มีป่ะ
มีครับ <laughs> มีครับไฟสองป้ายนี่ มาระดับนี้ต้องเปลี่ยนแล้วอันนี้เพิ่งสังเกตเห็น นะฮะไฟสองป้ายนะครับบางบอกไม่ต้องปิดกทครับ นะฮะเพราะว่าบางมีตู้ ATM มาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นกท ไม่ได้ซีเรียสเลยครับนะเป็นคนเปิดเผยฮะ เราก็จะมีตัวที่แนะนำไปก็คือตัว ยางกันลมขอบประตูนะ อ๋อ ช่างยังไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็จะเป็นตัว กันสาด มาถึงไฟหน้า หล่อเลยฮะไฟหน้าตัวนี้ เหลือสติกเกอร์ยังไม่ได้ติดนะเดี๋ยวไล่ติดสติกเกอร์ให้ บอยไฟเลี้ยว ปรับให้พี่หน่อยดิ ไฟเลี้ยวมันยังวิ่งไม่สุดนะตัวนี้ใส่เป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวมันปรับได้ ขอช้ากว่านี้หน่อยหนึ่ง ช้ากว่านี้นิดนึง มันยังวิ่งไม่สุดมันยังวิ่งรีบๆอยู่นะ ช้าลงช้าลงอันนี้เร็วแล้วช้า ปรับเร็วช้าได้ครับตัวนี้สามารถปรับเร็วช้าได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว หล่อนะตัวนี้หล่อเดี๋ยวปิดไฟเลี้ยวให้ดู บอยปิดไฟเลี้ยวให้หน่อย ปิดไฟเลี้ยว ปิดไฟพามา สวัสดีพี่แจ็คด้วยนะครับ นี่พอปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ เดี๋ยว อ้าวเฮ้ย ลีเชฟเปิดลีให้หน่อยแม่ ฮะ อ๋อโอเคโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูช่างเชกำลัง เปลี่ยน ตัว ชุด ไฟสองป้ายนะครับ นี่ ไฟสองป้ายจะเปลี่ยนทั้งโคมแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ สว่างหล่อสักแค่ไหนนะฮะ นี่ทักทายเข้ามาครับถ้าได้ยินเสียงก็ ทักทายเข้ามาเมื่อต้นคลิปขออภัยด้วย ลืมเปิดเสียงนะลืมเปิดซาวด์ ดีที่พี่ๆช่วยกันนะ ไม่ได้ยินเสียงเลย อันนี้ยังได้ยินละเรียบร้อยละ นะพี่ดมสวัสดีครับ นะพี่ต้องนครปฐมสวัสดีครับ เดี๋ยวลองดูว่าไฟมันสว่างแค่ไหน นี่ นะฮะแล้วเดี๋ยวพอเข้าไปในเบ้าแล้วได้เลย พอเข้าไปในเบ้าแล้วมันจะ สวยแค่ไหนเดี๋ยวลองดูนะตัวนี้เวลามันเข้าไปในเบ้าแล้วมันจะ สว่างมาถึงพื้นเลย นะฮะ หล่อเลยใช่ไหมฮะ นะครับสวัสดีพี่เด่นด้วยนะครับ เป็นไงบ้างสถานการณ์ภูเก็ตนะฮะได้ข่าวว่า ตอนนี้ก็เป็น สถานการณ์ฉุกเฉินเหมือนกันนะก็ จะเข้าจะออกทางภูเก็ตก็ รู้สึกว่าต้องเช็ค เส้นทางเข้าออกด้วยเหมือนกัน ขั้วลองหมุนขั้วสลับขั้วดู ระหว่างรอช่างเชเขา จัดตรงนี้ไอตัวนั้นน่ะไอตัวเดือยมันน่ะ ผมพามาดูต่อเดี๋ยวดูตอนช่างเชเสร็จแล้วกัน นะก็ตัวนี้ นะครับโทรศัพท์ผมยังไม่พังครับพี่ดมครับนะฮะ โทรศัพท์ผมยังไม่พังฮะผมจะพังพร้อมพี่นี่แหละครับนะฮะ ช่วงนี้โทรศัพท์จะไม่ค่อยพังนะครับแอดมินเพราะว่า ไม่ได้ออกไปไหนครับถ้า ช่วงไหนโทรศัพท์พังบ่อยๆแสดงว่ากลับดึกนะฮะ โทรศัพท์มันจะพังเลย ปิดเกาะเลยใช่ไหมครับพี่เด่น สู้ๆกันไปครับแต่ว่าฟ้าหลังฝนย่อม สดใสเสมอครับนะครับ ทางนี้ก็ ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับแต่ว่า แน่นอนนะ มันจะผ่านไปด้วย เวลาอันรวดเร็วนะฮะ เจ็บแต่จบนะครับ คันนี้เหมือนกัน <laughs> บางบอกเจ็บแต่จบนะฮะ อันนี้เป็นเปลี่ยนบานเรียบไปแล้ว นะครับตัวนี้เดิมเป็นบานสไลด์ นะฮะ3บาน1 2แล้วก็3บาน ไล่ฟิล์มเป็นฟิล์มเดิมเลย สีเหมือนเลยไหมบางสีฟิล์มเหมือนเลยใช่ไหมเหมือนเลย สีฟิล์มเป๊ะเลยนะฮะ ของเก่าอยู่ไหนอยู่ข้างในแล้ว เก็บแล้ว
เปิดประตูแล้วป่ะเปิดไฟแล้วป่ะ
เปิดประตูเปิดไฟได้เลยครับบาง นี
ไฟใน่รถพี่ยักษ์ ของพี่ไฟ ระดับเป็นไงพี่ สูงไปหรือว่า
พอดี ของที่เปลี่ยนนะเดี๋ยว ดูในรถนะของที่เปลี่ยนไปนี้ เต็มรถไปหมด
ต่ำสุดใช่ไหม ตอนเนี้ยคือพี่อยากให้มัน
นี่นะครับ
ต่ำกว่านี้หรือเปล่า
บังซื้อมือสอง
เอาเท่านี้
ซื้อรถมาจาก SK นะ SK Auto Van
อ่า
ของเฮียโจ้เฮียเล็ก นี่
อยู่ที่วงล้อม
ถ้าเฮียดูอยู่ก็ผมรีวิวให้นะครับเฮียนะครับ
ไม่งั้นสลับกัน
พี่ฝ้าย ผมรีวิวให้อยู่นะฮะ นะถ้าจะอนุเคราะห์ค่าโทรศัพท์ก็ ส่ง Messenger มาก็ได้นะครับนะ SK Auto Van นะครับ นี่ เขาแต่งมาให้แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ ภายในเขาจะจัดให้แบบนี้เลยเป็น เรียกได้ว่า ครบพร้อมใช้งานเลย เนี่ยครับเวลาเปลี่ยน บานเรียบไปก็จะโล่งแบบนี้ ข้างในก็สวยเลย ร้านอยู่แถวไหนอยู่แถวเกษตรนวมินทร์ครับ พี่เด่นบอกน่าจะอีกหลายเดือน หลายๆอย่างก็ตอนนี้มันไม่มีใครรู้อะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ ช่วงนี้เราปิดไปก่อนนะยอมเจ็บแต่จบแต่ว่า ถ้าเราป้องกันดีๆแล้วก็ ช่วงนี้ก็งดออกไปสังสรรค์นะครับ แล้วก็ป้องกันโรคดีๆยังไงผมว่า เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ต แอร์บัสรอบคันนะครับ อันนี้เป็นรถถุงลมเอ๊ะอันนี้เราทิ้งลมหมดหรือยังยังนี่ ใช่ไหม เรายังทิ้งลมไม่หมดนะ บางลอง กดลงได้ไหมฮะ ลงได้อีกไหมลงได้อีกนี่เพราะเมื่อกี้มันอันนี้มัน ยกสูงไว้ โอ้โห คุณพระ นี่ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าตัว สติกเกอร์นี่สั่งของแท้ไปแล้วพอดีบางใจร้อนก็ใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวสติกเกอร์นี่ออเดอร์แท้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวตามมาทีหลังบางบอกใจร้อน สั่งไว้ก่อนเลย ไม่ใช่ปัญหาครับ อันนี้ฝาท้ายปิดไม่สนิทปะ
ใช่
ถ้าเปิดประตูนี้มันก็จะเป็นไฟสองป้ายแบบนี้นะฮะ ถ้าปิดปุ๊บมันก็จะอย่างนี้เลย หล่อเลยนี่รถนักเรียน
เรียนธนาคาร
<laughs> โรงเรียนนานาชาตินะรถนักเรียนนะครับ ดูนะฮะ นี่รับนักเรียนรถนักเรียนจริงๆดูซะก่อนนะ เด็กคนไหนได้นั่งโอ้โหโชคดีมากเลยคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูความหล่อนะ
เป็นป้าย
สวัสดีทั้ง200ท่านที่เข้าชมด้วยนะครับ วันนี้เป็นเย็นวันจันทร์นะฮะเวลาประมาณ 6:30 นแดดร่มลมตกก็ส่งงานพอดีคันนี้นะครับ วันนี้หน้าร้านอาจจะยุ่งหน่อย มีลูกค้าเข้ามาใส่โดยเฉพาะไฟท้ายค่อนข้าง หลายคันนะครับ อย่างที่บอกครับตัวนี้ อันไหนที่มันเครียดก็เครียดไปนะครับอันไหนที่ เราประคอง จิตใจตัวเองได้ก็ทำฮะส่วนหนึ่งก็คือของผู้ชายก็คือแต่งรถนะครับ แต่งรถเนี่ยทำให้ เขาเรียกอะไรนะทำให้ จิตใจมันดูกระชุ่มกระชวยนะฮะ มีสองอย่างครับผู้ชายผมพูดตรงๆเลย รถสวยกับผู้หญิงสวยนะ ครับถ้าเห็นสองอย่างนี้ยังไงก็ ภาพมันอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับขออภัย นะฮะ เห็นสองอย่างนี้ยังไงก็เรียกได้ว่าแม่ชีวิตมันยังต้องมี พรุ่งนี้ เพื่อให้มีความหวังตลอด อะไรนะเห็นรถสวยๆแล้วเครียดมันยังไงพี่ เห็นรถสวยๆแล้วมันต้องมีความสุขดินะครับอย่างเนี้ยคนที่ชมไลฟ์เนี่ยเกือบ200ท่านที่เข้ามาชมเนี่ยก็คือ ทุกคนก็อยากเห็นรถ สวยๆนะฮะ รถเราสวยรถเพื่อนสวยรถ คนในวงการสวยแม่มันก็ ดูชื่นตาชื่นใจนะครับไม่ใช่ปัญหานะไม่ว่าจะรถเราหรือรถเขาแต่ว่าเห็นแล้วมันสวยมันก็ ดูมีชีวิตชีวานะฮะเหมือนกันช่างเหมือนกันช่างที่ทำรถก็ เหมือนกันนะก็พอเห็นรถสวยเห็นผลงานที่มันออกไปนะครับมันก็ ชื่นใจแทนลูกค้านะครับว่า ไปไหนมาไหนมันก็จะได้ ปลอดภัยสวยงาม สวัสดีครับพี่บอยบุรพานะครับ สวัสดี พี่กิตติศักดิ์ด้วยนะครับรถคันนี้แต่งเสร็จเท่าไหร่ เดี๋ยวรายละเอียดก็ชอบตัวไหนก็ทักมาแล้วกันครับเพราะมัน เยอะมากครับ รถแต่ละคันมีรายละเอียดไม่เหมือนกันของชิ้นเดียวกันใส่อีกคันนึงก็อีกราคาหนึ่ง แต่ช่วงนี้โควิดนี่ ผมจัดราคาพิเศษให้อยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะ มีในกระเป๋าหรือไม่มีผมไม่ได้ซีเรียสนะฮะขอให้มานั่งคุยกันนะครับว่าท่านอยากใส่จริงๆเจ๊ไก่ดูแลพิเศษให้อยู่แล้วนะฮะใครมาช่วงนี้จะรู้เลยว่า ได้ราคาพิเศษสุดๆจริงๆนะครับ นะฮะ สวัสดีพี่หนิงด้วยนะครับ สวัสดี คุณเฮงด้วยนะครับรถหล่อขอบคุณครับ โอ้อีกหลายท่านเลย นะ อ่านรัวเลยไม่หมดเลย ชื่อแบร์หอวังนะฮะอ๋อรถสวยขอบคุณครับ อยากดู เครื่องเสียงหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจว่า อ่านถูกหรือเปล่า เดี๋ยวผมพาไปดู ด้านหน้าคันนี้นะฮะ พาไปดู เครื่องเสียงมีอะไรบ้างครับบางก็เป็น
power ตัว
power 2 ตัวลำโพง
ลำโพงซับ10 นิ้ว2
ซับอยู่ที่ไหนอยู่ข้างหลังเหรอ
อยู่กลางตรงกลาง
อ๋อเพราะหลังสุดนี้เราเอาไว้
ฟังได้
นะ เอาไว้ฟัง
ประมาณ 2-3 หมื่นไม่แพง
อ๋อ บังเน้นข้างนอกแล้วค่อยๆเก็บไปเพราะรถก็เพิ่ง ซื้อมาได้
ซื้อมา
ไม่นานนะ อันนี้บังเก็บไปเยอะเดี๋ยวผม เอารูปก่อนทำแล้วก็หลังทำให้ดูแล้วทุกท่าน <laughs> จะร้องว่า มันต่างกันจริงๆนะ อันนี้สวยสวย คิวเลตนะ คิวเลตเป็น Kevlar ตัวนี้เลย สวยนะฮะทรงรถเขาสวย แล้วก็ครอบฝากระโปรงตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก นะฮะข้างในเดิมยังมีอยู่นะฮะเวลาพลาสติกใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ หน้ารถเขาดูเปลี่ยนไปทรงรถเขาก็จะเปลี่ยน นะฮะ ตัวนี้ ใส่คิ้วเลสไปด้วย นี่คิ้วเลสคันนี้เดิมเป็นตาย้อยนะฮะแปลงหน้ามาเป็น 2014 เซเปิดไฟให้พี่หน่อยดิ ไฟหน้า มาเดี๋ยวพามาดูไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้ปรับระดับได้ด้วย ลูกพี่ เปิดไฟหน้าให้พี่หน่อย ไฟหน้าครับ อันนี้ไฟหน้า ไฟต่ำนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟหรี่ ปิดไฟปิดไฟเดี๋ยวไฟหมดก่อน ปึ๊บปิดไฟตัวนี้จะเป็น daylight มันจะสว่างโล่เลย เปิดไฟหรี่ ฝับมันก็จะ drop ลงมา ไฟต่ำ ไฟสูง เปิดเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยววิ่งด้วย นี่ แล้วก็ สามารถปรับไฟได้ด้วยนะ ปิดไฟเลี้ยว ปรับสวิตช์อะไรนะปรับระดับไฟ ได้ปะ ปรับระดับ นี่ครับ อันนี้สูงตามลงมาตามสุดเลย เห็นไหมเอ่ยมัน สูง ถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวพาดูเนี่ยดูตรงนี้ ตาม ลงไปแล้วเห็นไหม นี่ครับ สูงขึ้น สูงสุดเลย ปรับระดับได้นะครับ ยกไปสูง นะประมาณนี้ หล่อเลยครับผม ลูกค้าเข้ามาอีก ไว้ถามพี่ก็ทำอะไร นะฮะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับระดับ 11 ระดับนะฮะ นี่ครับผม สนใจอะไรก็ทักเข้ามาอ๋อมีอันนี้อีกมีเพจไฮเอ็ดนะ เพจไฮเอ็ดสแตนเลส สวัสดีพี่บอสตู้วินด้วยนะครับ สวัสดีป้าแป้งด้วยนะครับ ป้าแป้งดูไลฟ์สดด้วยเหรอ น่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ดูไลฟ์สดผมตอนนี้อยู่นะครับ ใครอยากได้ กาแฟนี่ก็ทักคนนี้เลย ปนยานะครับนะฮะ กาแฟลดน้ำหนัก เพื่อสุขภาพ สรรพคุณเป็นยังไงไปดูเขาเอาเองนะ ช่วยขายแล้วก็ เฮ้ยแฟนผมกินแฟนผมกินนะครับกินกาแฟตัวนี้แหละ กินแล้วดีครับ กินแล้วสดชื่น แล้วก็มีตัวนี้อีก นะครับ มีตัวนี้อีกตัวนี้เป็นสแตนเลส นะสแตนเลสตัวนี้หล่อเลยสวยเลย ข้างในตอนนี้บางกำลังเก็บอยู่หลายตัวเดี๋ยว นะฮะเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนข้างในอีกสั่งของเจไว้หลายอย่างแล้วก็ ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับตัวนี้ของขาดไปนานนี่เพิ่งเข้ามาเวลาเปิดปิดประตูเขาก็จะนะฮะมีแสงไฟตัวนี้ออกมา เห็นไหม นะช่วย นี้ได้เลยช่วยเวลาเราเปิดปุ๊บแล้วบางทีมอไซค์มามันมองไม่ค่อยเห็นนะตอนกลางคืน ก็ช่วยให้ เรียกได้ว่า สว่างมากนะครับสวัสดีอิมลั่นด้วยนะครับ นะฮะ สวัสดี FC ทางชลบุรีด้วยสวัสดี พี่โพดตู้วินด้วยนะครับล้อหล่อมากแน่นอนครับ ล้อนี่ล้อกลูมครับล้อกลูม ล้อกลูมนี้ส่วนใหญ่ทาง ซุ้มลาดกระบังเขาจะใช้กัน เห็นทุกคันนี้ก็อันนี้ก็จะ ไม่ได้อยู่ในซุ้มนะแต่ว่าใส่ล้อ ลายเดียวกันนี่ ก็จะเป็นทรงนี้เลยนะฮะ หล่อแล้ว เดี๋ยวใช้กล้องใหญ่เก็บอีกทีนึงครับ เดี๋ยวใช้กล้องใหญ่เก็บอีกทีนึง <laughs> มีแต่คนชมว่าหล่อเนี่ยหล่อนะ
ใช่คนถ่ายดีด้วย
คนถ่ายดีด้วย
ถ่ายให้ดีด้วยถ่ายให้สวยผมได้กลับไปดู
เดี๋ยวกลับไปดู
ถ่ายรถเจ้าของด้วยนะจะดูรถเจ้าของ เจ้าของร้านด้วยลุงด้วย ชอบมากรถเจ้าของ
บางดูทุกคลิปผมเลยเหรอ
ลุกเลยดูไม่ได้เลยทั้งสองคันเลย
อ๋อ
อันนั้นจะเน้นดูมาก
บางบอกดูทุกคลิปของ Vanshop เลยขอบคุณมากครับ เลยมาแต่งนี้ทรงนี้เลย
มีคนชมนะมีคนชม
<laughs> อ้าวแล้วโทรศัพท์บังไปไหนเนี่ย
ดูกาแฟ
อ๋ออยู่ข้างไหน เนี่ยเพียบเลยฮะ หล่อเลยแจ่มเลย
เขาชมคนถ่าย
นี่ต่างชาติก็ชมนี่ต่างชาติเนี่ย
มีด้วย ไม่ได้
ต่างชาติก็ชม
โอ้โห
สาวๆยังชมเลยเนี่ยสาวๆยังชมเลย
อะไรนะ โอ้โห
นี่พิตตี้ตัวแม่เลยเนี่ย
เราด้วยเหรอ
พิตตี้ตัวแม่เลยนะเนี่ย
เราก็ชมคนถ่ายไม่ได้ชมรถ
มาชมรถนี่แหละแม่ นะครับ
เรามีงานแล้วบอกด้วยนะจะได้ดู
บางบอกเดี๋ยว มีงานเมื่อไหร่เดี๋ยว ไปจอดด้วยได้ครับยินดีครับ ตัวไหนครับตัว เพจใช่ไหมครับเพจข้างประตูได้ครับเดี๋ยว ทักไปบอกก็มี รวมๆนะตอนนี้รวมๆ นี่เย็นแล้วครับเย็นแล้ว มืดใกล้มืดละ นี่ตัวเห็นไหมตัว แจ๊คสวัสดีพี่ครับ ไลฟ์อยู่นะยังไลฟ์อยู่นะ <laughs> อย่าเพิ่งด่าใครผ่านนี้นะ ต้องบอกลูกค้าก่อนนะเวลาไลฟ์สดนี้ แหม ไฟสองป้ายครับไฟสองป้ายสวยจริงๆนะไฟสองป้ายตัวนี้โลโก้นก บอย บอยไปไอ้ถอยหลังให้พี่หน่อย เดี๋ยวรบกวนช่างบอยนิดนึงฮะสับเกียร์ถอยหลังให้หน่อยขอดู เกียร์ถอยหลังหน่อย นี่ครับ สว่างลั่นจริงๆอ่ะเบรกเบรก โอ้โห ลั่นทุ่งครับวาเลนติ ขอให้บอกเลยครับวาเลนตินี่สุดจริงๆ นี่ที่จอดในร้านนี่วาเลนติกันทุกคันเลยนะคันนู้นก็อันนี้ก็วาเลนติรถลูกค้า รถพี่บอยบุรพา อันนี้ก็ วาเลนตินะฮะ คันนู้นรถร้านวาเลนติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวาเลนติใส่ไปเลยครับ รับรองได้พิมพ์นิยมนะสวยงาม โอเคเรียบร้อย ประมาณนี้ถ้ามีอะไรก็ทักเข้ามานะ นี่ไลฟ์สั้นๆนะครับก็ ส่งงานลูกค้านะฮะให้ดูว่า รถลูกค้านี่เข้ามาครึ่งวันนะออกไปก็จะหล่อแบบนี้ได้เลย นะแล้วเดี๋ยวรอดูต่อว่า มันจะหล่อได้อีกแค่ไหนเพราะว่าเขาสั่งซุ้มล้อไปนะครับสั่งซุ้มล้อไป สั่งอะไรอีกหลายตัวแล้วเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะฮะ ชิ้นข้างก็จะเป็นของ Airbus ชิ้นหน้าก็จะเป็น Airbus นะ
คนละแป้นเลย
คนละทรงใช่ครับทรงมันจะเปลี่ยนไปเลย
คนละแป้นกับตอนมาเลยนะ
โอเคแล้วครับ ส่งงานแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว กลับมาดูกันใหม่ตอนที่เขาเสร็จ ตอนนี้ของมานะฮะสำหรับคันนี้
ผมจำไม่ได้ ผมน่าจะเริ่มจำไม่ได้แล้ว